ผมเสียพี่น้องกันอยู่ในเหตุการณ์ไปน้ำผมเลย คือ ตอน10 นาทีที่ผ่านมานะครับมาเข้าห้องน้ำอยู่ที่ปั๊มปตท.มิตรภาพขอนแก่นอุดร คืออยู่ในขอนแก่นนะครับ อยู่ในขอนแก่นนะครับ ถือแอบถ่ายในห้องน้ำครับห้องที่ ถือแอบถ่ายในห้องน้ำห้องที่หนึ่ง กันอยู่ห้องที่สองแล้วก็ เขารีบวิ่งออกมาแต่ผมออกมาผมไม่รู้ว่าเป็นใครผมถามบักแม็ก ตอบว่ามีผู้ชายแลนออกมาพานออกมาคนหนึ่ง อะไรสิมาขอมึงวงจรปิดนะครับ มันมีไหมอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ
มี
ไม่ต้องแต่ว่าถ้ามีมันก็ต้องรู้สิ
ตัว นั่นแหละตัวเรื่อง
แต่นี่
นะ
ใช่ตัวนี้คือได้เลยเนี่ย
ตัวนี้แหละมีตัวนี้
ถ้าดูตัวนี้คือรู้เลยว่าเป็นใคร
มันต้องหาดิ
ฮะ
สิมาก็เตรียมพ่วงมันตำรวจมา
ถามได้หน่อยถามเบอร์ได้หน่อย
บอกว่า
ก็ไปถามเบอร์น้ำเขา
ต้องพาผู้จัดการมาเป่าโมง
กูละ9 โมงอีหยังเรื่องด่วนป่านนี้บ่ได้เดะ มันมาถ่า9 โมงคันที่มันออกไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อย่าว่าหยังไปถามเบอร์เลย
ก็ไปขอเบอร์ผู้จัดการมา
ผมปวดเหี่ยวแห้งครับผมเหี่ยวแล้วผมก็เลยแบบมองขึ้นไปมันก็เลยเห็นกล่อง โทรศัพท์เลยครับตั้งขึ้น แต่ว่ามีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะครับของปั๊มน้ำมันแต่ว่าคือสิ9 โมงผู้จัดการมา9 โมงนะครับ ก็ต้องรอ9 โมงนี้เหรอ หรือว่าเราต้องไปหาตำรวจ ป้าพี่น้องนกตกใจแห้งครับคือนกปวดเหี่ยวแห้งหรอกะถ้านกแบบ ถ้าเราจัดการตอนนั้นเลยคือว่าท่านครับเพราะว่าผมเหี่ยวบ่สุด เราแลนออกมาคือแบบ แต่แม็กเห็นแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันต้องเห็นแน่ๆว่าใครเป็นคนที่รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วก็เป็นผมวิ่งตาม ก็คือคนนั้นเลย อ๋อคือผู้ร้องทุกข์อยู่ในเหตุการณ์นี้คือติดต่อใครมาไม่ได้เหรอ โคตรซวยเลยครับพี่น้อง มึงจะถ่ายเหี้ยไปทำไมวะนกไม่เข้าใจเลยว่ามึงจะถ่ายไปทำไม
ไม่ความ ดังเลย
แต่คนที่มันแลนสวนมึงออกมาเลยแม่
เมื่อตอนนี้มันมีคนอยู่ในห้องน้ำอยู่คนหนึ่ง แต่ต้องไปแจ้งก่อน
ห้องน้ำของผู้ชายบ่ไม่ได้เสือก
เมืองกล่องก็รู้เลยว่าไผ
มันต้องไปเบิ่งว่าไผเขาไปก่อนหน้านี้
สำนันล่ะ
ไผออก
กูย่างเขาปุ๊บ บ่เกินนาทีครึ่งมันแล่นออกมา
พรุ่งนี้ต้องโทรหาผู้จัดการให้ตรวจสอบ
มันไม่สามารถดูได้ครับเพราะว่า
สถานี
อันโตกล้องนั้น
ภูธร ภูธรบ่
โตกล้องนั้นมัน ต้องให้ผู้จัดการปานว่ามันเป็นคนเปิดจังสิสามารถเบิ่งได้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องไปแจ้งความ
ขับรถนี่
ขับร้อยเวรอยู่สถานีตำรวจสะก่อน จักจังได้เป็นจังไดจะเป็นตะคือบ่บุพี่น้องเบิ่งซอยผมเลยเด้อ แต่ว่าหลักฐานนี่คือ ถ้าเกิดว่ามันถ่ายจริงๆเนาะมันตรวจสอบแล้วมันดูอะเสียบคอมพิวเตอร์มันเบิ่งได้คือเก่าแม่นบ่ว่า
เอา รถแล่นตก
เหมือนเขาแบบ ตั้งใจ แบบ รอถ่ายอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เหมือนมันอยู่ห้องนั้นเพื่อรอถ่ายอยู่แล้วเพราะว่า ตอนที่นกจะเข้าห้องแรกคือห้องสองมันปิดอยู่แล้ว แล้วพอเข้าไปห้องแรกปุ๊บ กำลังฉี่คือนกก็จะแบบเหมือนแบบ คือนกจะ ต้องเงยหน้าดูทุกครั้งอยู่แล้วครับเวลานกฉี่แต่พอเงยขึ้นมามันรีบเอาโทรศัพท์ลงแล้วมันก็รีบเปิดประตูออกไปเลย แล้วนกก็ฉี่ให้มันเสร็จก่อนอ่ะคือแบบ ไม่รู้จะตั้งตัวยังไงทันแม่มันก็ปวดฉี่เนาะ แล้วพ่อแลนออกมาแล้วเห็นน้อง เห็นแม็กแลนมากก็ได้ถามว่าแม็กผู้ใดเป็นคนแลน กายนาออกไป เพราะมันมีคนเดียวเท่านั้นที่ต้อง มันเรียบไหม
มันก็งานซื่อๆเลย
นางซื่อๆหรือว่ายาง
งานซื่อๆเลย บ่ได้รีบร้อนอิหยัง
แต่ดูเป็นทรงเป็นไหม
นิดนึง
ตอนนี้หอโล่งพักแล้วครับ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น ก็ได้นอนดอกมื้อนี้ ตี 5:09
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาห้ามไลฟ์ไหมก็ไม่รู้นะ แต่อยากให้ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอ่ะ ตอนนี้จิตตกจิตตกมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ